ใส่2 เม็ดอยู่บ่ลูก โอเค ใส่2 เม็ดเด้อ
ตอนนี้เบี้ยก็ถูกย้ายเข้ามาในโรงเรือนแล้วนะคะ หลังจากที่กล้าได้ 1-2 สัปดาห์ ก็จะเห็นต้นออกโผล่ออกมาจากดินแล้วนะคะ ขณะนี้ต้นกล้าพริกก็ได้อายุประมาณ 1 เดือนเศษๆแล้วนะคะ พร้อมที่จะลงดินแล้วค่ะ